แป๊บนึงไว้ตอบ มา
แม่งคมจังวะ
แป๊บนะต้อม ทำไมมันไม่ขึ้นให้กูวะ มันขึ้นว่าออฟไลน์วะ โอเคมาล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 ะ ดีหนึ่งคนดูจากใจจริงครับแป๊บหนึ่งนะครับ นี่เรามาในเซิร์ฟ Legend Return กลับมาอีกครั้งกับ ตำนานเซิร์ฟ Legend ฝากกดฝากแชร์ด้วยครับ เนื้อต้อม
เออมากันเถอะ จะมาหากูแล้วนะ
ต้อมไปแชร์ไปแชร์โพสต์กูดิ
เดี๋ยวค่อยแชร์เอามา ช่วยกูก่อนไอ้เหี้ย โอ้โหอยู่ได้แตกอ่ะ
มาเล่นกันเยอะๆนะครับเซิร์ฟมันแน่นอน
เอ้า
โอเค ไปมาช่วยละเซิร์ฟไหน ร้อยห้าสิบลงไปเลยครับ จะแตกไหมเดี๋ยวรู้กัน ต้อมกูมาแล้ว
เฮ้ยไอ้เหี้ย แป๊บนึงว่ะกูเข้าตี้ผิดคน เดี๋ยวเชิญไป
เขีย มันอยู่ไหน ปืนนี้เสียงจะบั๊กนะครับ โอ้ย เฮียต้อม ให้สามร้อยต้อม
เฮ้ยไม่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งวิ่งไป
ไปไหนอะมันอยู่ไหน
หลบหลบ หลบมาทางเลสมันอยู่บนตึกแตกแล้วสามร้อยอ่ะ
อ้าว
โดนพวกยูไดยิง แตกไปละสามร้อยอ่ะ
อุ้ยเฮีย เฮ้ยกูตายเอ้ยไม่มันไม่ถึกเลยละห้าสิบอะ
ก็บอกแล้วมันไม่ถือ กูตีเพื่อนกูไปก่อน
โคตรขี้หีเลยละห้าสิบกูโอ้ <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับด้วยครับ โคตรไก่เลยละห้าสิบโอ้ ไอ้เหี้ย กูใส่เวลเก้ายังถึกกว่าเลยสัส
ก็บอกแล้ว ยิงแตกอย่างง่ายไอ้เหี้ย
เออ
ไม่มันมี วี เอส สองตัวเว้ย
มันยิงมันไม่ได้ยิงกูเลยเมื่อกี้กูหัวอัดหัวแม่งเวลเก้ายิงไม่ตายปืนพวกปืนไม่แรงอ่ะ
เฮ้ยลงมาก่อน
ยิงไม่มีเสียงเลยหัวร้อนอีกแล้ว เอาออฟไลน์เอ้ามัน off Steam ออฟไลน์ได้ไงวะ
เหี้ยสเต็ปหลบกูแม่งแจ๋วอะ รับตี้ เร็ว
ว่ามันที่ไปยังไอยูไดดูดิ
ไม่รับตี้ก่อน
มึงมึงที่ใครอ่ะ
เออเพื่อนเพื่อน
มาหลอกตีเอ้ยยูไดที่มันทำไม
เอ้า ไม่มันมันพูดเดียวกันไม่ใช่กรรม เอาออกตีทำไมอะ
ยิงยูไดเว้ย
ขึ้นไประวังนะเว้ย
ยูไดอยู่ไหน
อยู่ได้อยู่ข้างล่าง
ข้างล่างไหนวะ
ข้างบนระวังข้างบนมีตัวมึงโดดไปงั้นเลยเหรอวะ
เจอ
มึงไม่น่ายิงกันนะจริงๆ รับตี้รับรับ รับตี้ เฮ้ยเออไอ้เหี้ย
มีคนตรงนี้ตัวนึง
ตรงไหนเดี๋ยวกูเอาคลิปยิงฮะ
เอ้าไปไหนแล้ววะ
หาตัวไม่เจอ
โว้ยเอ้ยห้าสิบกู
ดิสหมดแล้วเหรอ เอ้าอยู่ได้ออกตี้ทำไมวะ
ไอ้เหี้ยเนี่ยแม่งเถื่อนจริงไอ้เหี้ยแล้วกูยิงมันไม่ตายกูทำไมกูโดนยิงมันตาย
พวกมันมาแล้ววะ
กูงง กูเหี้ย
โทษโทษกดผิดอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงดูมันก่อนมันจะยิงเราปะ
อย่าอย่าอย่าตีมันอย่าเพิ่งตีมัน
ไม่กูจะดูจะตี้มัน
กูหมั่นไส้มานานขอยิงแม่งที
เอ้ยอย่า
มันยิงกูนั่นไงควาย ตายดิมึงอย่าอย่ามึงไงไอ้เหี้ย
<laughs> หน้าหีชิบหายเฮีย
<laughs> มึงควายชิบหายเลยไอ้เหี้ยต้อม ขอออกขออนุญาตออกเกมเข้าใหม่ครับ ไอ้เหี้ย อ๋ออ๋อแป๊บนึงครับ ยามที่ความเจ็บช้ำ กดไลค์กดแชร์กดซับ ทำไมคนมันดูน้อยจังวะหรือมันไปนอนกันหมดแล้ววะ อ๋อนี่วันอาทิตย์นี่หว่าเด็กต้องนอนเร็วพรุ่งนี้ไปโรงเรียน ควยโคตรน่าหีเลย มึงอะเออต้อม
เออ
เหิมเกอไอ้เหี้ยมัน กูยอมรับไอ้เหี้ย แต่ก่อนกูเลยยิงยังหมูยังหมาเหี้ยเดี๋ยวนี้แม่งยิงกูจังเลย
มันกลาง
<laughs> แล้วปืนเซิร์ฟนี้แม่งไม่ค่อยดีแม่งไม่ดีดไม่ค่อยดีดตรงดีด้วย มัน คันนี้อย่างตรงเลย ควยเหี้ยร้อยห้าสิบ มีใส่ร้อยห้าสิบเหมือนไม่ใส่อะจริง ไอ้เหี้ย
ลงไปใหม่ดิ
ลงมาละ ซื้อปืน เดี๋ยวเจอพีเก้าสิบกู โอ้ยเหี้ย เว้ย
ไวดิสหนีเฮียนาหี
เฮ้ยไอ้เหี้ยเอากูโดน
มันอยู่ไหน
ไม่รู้ได้ยินเสียงเดินอะ
กูนี่แหละรับตี้ดิ
อยู่ว่านสปริง
ได้ล็อกค่ะ
อุ้ยเฮ้ย ยิงกูยิงกูยิงกู
โอ้ยเฮียเอ้ยโดน วี เอส หลอยอีกไอสัตว์
นี่ อุ้ยเฮียเซตอะไรวะ
User left your channel.
ไอ้สัตว์ หนีแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ก็ละก็ละก่อน แล้ว ได้ได้ได้ หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน ผมต้องเจอกูพวกเนี้ย อย่าเห็นกู เห็นกู เห็นกู เห็นกูเฮียมันดังนักหนาไว้สัตว์ โอ้สวัสดีหนึ่งคนรู้จักใจจริงเช่นเคยครับ คนนี้ขอคนรู้จักใจจริงครับไอ้ต้อมลงมายัง เฮียต้อมหายไปแล้วมั้ง อุ้ย ไอ้ต้อมไปไหน
Channel switched.
เล่นฟีฟ่าแล้ว
อ่ะแล้วแต่คนคนเดียวก็ได้
Channel switched.
เว้ยแล้วอยู่ตัวคนเดียวนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ จุดๆนี้ปั๊บ
You were moved.
เมื่อไหร่เมื่อไหร่เซิร์ฟจะเล่นได้วะพี่ต้น
อุ้ย
ประมาณสาม
อุ้ยดูดูดู
นะครับไม่เห็นไม่เห็นอยู่ในเทสไม่เห็น บอกมันเอาพันลงไว้ต้อม
เออ รอไปตบพัน
มึงจะดึงกูทำไมมึงดึงกูลงไป
กูอยากได้มีด กูอยากได้มีดพันว่ะมีดพันเพื่อนอะ
มึงดึงกูลงไปเลย
You were moved.
เออเซ็ตพงเซ็ตพันได้กับมึง
You were moved.
อืม
อ่ะไอ้เหี้ยให้กูดึงไปมึงขึ้นมาใหม่เนี่ย
มึงอะดึงใครดึงกูขึ้นมาไอ้สัตว์
You were moved.
มันตีนยิบหาย เบเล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 เบ เลเบเล
User was moved to your channel.
อุ้ยเสร็จแล้ววะ ดูได้หน้าตากวนตีนไง ดูวิ่งมาโง่ๆอุ้ย อุ้ยไอ้เหี้ย โอ้โห ไม่รู้ดีจังวะ คิดวิ่งมาสับโดดกูเลยเย็ดตูดทีเอาแม่งเลย สวัสดีจากใจจีสองคนดูนะครับ ฝากไลค์ subscribe และแชร์ด้วยนะครับ เฮ้ยทำไม เฮ้ยมันมากระตุกอ่ะ ตอนนี้สถานะเน็ตกาก <laughs> เอาใหม่ครับ มันเกรียนครับ เกรียนครับ ต้องเจอกูซะแล้ว เอ อาร์ แรงที่สุดในเซิร์ฟครับ เซิร์ฟนี้ เวลเก้าไปเลย ล้าทรงล้าสิบอะใส่ไปก็แตกแบบง่ายดาย ถ้า stream แล้วก็ขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ คนน้อยนิดนึงสาวก็ดูดูก็ผมก็ภูมิใจแล้วครับ นะฮะ ขอแค่คุณมาดูผมนะครับ แล้วก็โหลดมาเล่นกับผม ผมก็ภูมิใจแล้วครับ ฝากกดแชร์ด้วยครับ กิจกรรมดีๆมีมากมายครับ ตอนนี้ปกเซิร์ฟยังไม่ใช่ปกเซิร์ฟโปรโมชั่นนะครับ เพราะว่าแอดยังไม่ได้ทำ แอดมีคนเดียวนะครับ ส่วนใครอยากจะมีส่วนร่วมเป็นแอดมินกับแอดมินก็ ทักแอดเข้าไปเลย ไม่รู้เขารับหรือเปล่า คนก็ไม่เยอะมากครับเลย เมเลเมเลเมเล ตุกไหมถ้าตีกระตุกไหมครับถ้าตีกระตุกไหม ตีกระตุกเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนจากภาพ ไอ้ texture high เป็นอย่างอื่นแล้วกันจะได้ไม่กระตุกเนาะ เดี๋ยวปรับเป็น low ต้องรอเดี๋ยวผมตั้งโลกอ่ะ ปรับ ขอสักทีว่าไม่กระตุกแต่ เน็ตมันกากนิดนึง นะครับ ต้องอุ๊ยมาแล้ว อุ้ยเหี้ยสองตัวอุ้ย วี เอส ด้วย เฮ้ยตกใจ ลุม เฮีย ชุบ อุ้ย อุ้ยเฮีย โอ้ยเฮียเยอะชิบหายเลย นะครับอีกทีโอ้ สวัสดีห้าคนดูนะครับก็ ไก่ก็ขอโทษขออภัยนะครับเซิร์ฟ lag ไหมถ้าเดี๋ยวถ้า lag เดี๋ยวผมปรับเป็น texture ไป low ให้เนาะ ครับนี่ stream จะไม่ lag ไหลลื่นลื่นลม stream มัน lag ไหม stream มัน lag ไหมเนี่ยน่าจะหาย lag แล้วแหละ มั้งนะ โอ้ใครใครก็ได้โหลดมาช่วยผมหน่อยผมโดนลุมครับโหลดโหลดมาเล่นกันเยอะๆครับเซิร์ฟนี้มันแน่นอนครับ เซตเซตแจกครับแจกแจกแจกแอดแจกเซต เซตเซต ไม่ถึกจนเกินไปครับมันยิงมันแน่นอนครับ ไม่มันไม่มันนี่ให้ตบหัวเอ้ย <laughs> ไม่มันนี่ ให้ฆ่าทิ้งเลย มันแน่นอนครับ ถ้าไม่มันนี่ให้นี่เลยครับอี ทำไงเดียให้เย็ดตูดกระเทย สวัสดีจากคนดูอย่างจริงๆครับฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ด้วยครับ ก็ กลับมาเล่นกันเนาะใครที่เคยเล่นเซิร์ฟ Legend กลับมาเล่นกันเยอะๆนะครับ แอดมินคนใหม่ใจดีครับ นี่ครับ ฝากฝาก ถ้ากับใครใจบุญ ใครใจบุญบอกว่ามีจิตใจดีครับฝากกดก๊อปลิงก์ไปแชร์ในเฟซของคุณด้วยได้ไหมครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำต่อไป <coughs> โอ้ยแค่นี้ก็ไม่มีกำลังใจทำละไปป่ะ เฮ้ย อุ้ยเยอะ มันเยอะเกินอ่ะ เว้ยวิ่ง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  เฮ้ยคิดเฮียยูได้ครับมันมันเอาเซตห้าสิบ ห้าร้อยห้าร้อยห้าสิบ เซิร์ฟนี้ปืนยิงตรงยิงมันครับ โอ้ย ดีนิดนึง โอ้ยโอ้ย เซตถึก เซตถึกเซตถึกอะกำลังดีถึกกำลังดีอะแบบยิงมันนะครับมันมัน เซตธรรมดาก็รู้เซตเซตเซตเติมได้ครับ ยิงมันมาก วะ โอ้ย ตังหมดแล้ว skill มีอัพนะครับ ใครอยากเล่นโหลดมาด้านล่างครับ ภาพมันกระตุกเหรอวะ กระตุกได้ไงวะงง ภาพกระตุกได้ไงอะ สงสัยผมเปิดอะไรค้างไว้แน่นอนเลย ดูแป๊บนึงครับ โอ้ย อะไรมันดึง ซี พี ยู อะไรวะเนี่ย โอ้มินิ อ๋อ รู้แล้วครับ เซิร์ฟนี้ค่อนข้าง ค่อนข้างกิน ซี พี ยู เยอะมากครับ ล้านฝ่าครับ ก็ขอโทษด้วยที่มัน lag นะครับ ผมก็ไม่รู้จะแก้ยังไงแล้ว แต่ผมเล่นลื่นครับ นะครับ ผมก็ต้องขอโทษขออภัยนะที่นี้ เดี๋ยวผมก็แตกแล้วครับ แป๊บเดียว เดี๋ยวดูครับ แม่ง โหดชิบหายครับ ไอ้พวกนี้มันไม่ได้โหดนะ มันปืนเกียร์นะ เวียดโคตรแรงแล้วครับเซิร์ฟนี้ เวียด ไม่ใช่เวียดธรรมดา เวียด ซี พี ยู นะ ดูดิ หนึ่งร้อยเลยอะ การ์ดจอผมอะประมวลผล ซี พี ยู สี่สิบเก้าเลยอะ โอ้ การ์ดจอนี่จัดเต็มหนึ่งร้อยครับ ผมก็ไม่รู้จะแก้ยังไงครับ กระตุกอะเนาะ ใครดูได้ดูไปแป๊บนึง เดี๋ยว เดี๋ยว stream ข้างหน้าเดี๋ยวจะแก้ให้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมเล่นอย่างลื่นเลย ก็เกี่ยวกับ texture pack หรือเปล่าก็ไม่น่าใช่ ผมก็ปรับให้ low แล้ว ก็เดี๋ยวปรับ texture pack ให้มันสวยขึ้น แล้ว เอฟ พี เอส ก็ร้อยบวกนะครับ ก็มัน ไม่เกี่ยวครับ ได้ครับ อุ้ย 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 มืด ไหนไหม วี เอส แรงครับ วี เอส แรง วี เอส มันแรงครับ อยู่นั้นสองตัว ตรงนู้นตัวหนึ่ง เอาไงดีวะ ชุดเราก็ไม่ได้ โหดอะไรถึงกับ กูว่าของจริงว่ะ <laughs> ก็ชื่อ Youtube ก็บอก โอ้มันมันแหลกวะ ดูดิ กึกกักกึกกัก ผมไม่ได้แหลกนะ แต่ใน Youtube มันแหลกอะ แก้ไงดีวะ ค่ะ โอ้ stream อยู่อีก ซีนทู ย้ายซีน ค่อนข้าง เดี๋ยวออก test ดู ซี พี ยู จะไอ้นี่ไหม
Disconnected.
งั้นเดี๋ยวผมปิด Google ไป โอเค